สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ ดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
และดิฉันบวยพิษพิมลค่ะ พบกับรายการที่จะทำให้คุณผู้หญิงนั้นทราบถึงเคล็ดลับความสวยความงาม่มากยิ่งขึ้น
ใช ใช
ที่เราเอามาฝากกันเป็นประจำเลยนะ
่ ใช่ เคล็ดลับต่างๆมากมายนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้
แล้วก็ได้รู้อ่ะ
อืม ใช่ วันนี้แนทมีเรื่องมาฝาก
เรื่องอะไรคะแนทเคล็ดลับอะไร
ถามก่อนว่าบวยชอบออกกำลังกายเปล่า
จริงๆก็ชอบนะคะแนทเนี่ยออกกำลังกายแล้วมันช่วยให้รู้สึกแบบร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าอะแล้วก็แบบช่วยเผาผลาญไขมันที่มีอยู่ทุกส่วนของร่างกายด้วย
อือฮึ อ่าฮะ ใช่เบิร์นเบิร์นเบิร์นไปอะไรประมาณนี้
ใช่แต่บางทีก็แบบขี้เกียจไปออกกำลังกายเพราะอะไรรู้ไหมคะแนท
อ่าฮะ
ขี้เกียจสระผม
อ๋อ
เออพอออกกำลังกายเสร็จแล้วแบบโอ้ยเหงื่อมันเต็มหัวเลยอะแต่บางทีคือแบบ
อืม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 เข้าใจ
เข้าใจอารมณ์ป่ะเราต้องมีงานไปงานต่อ
นั่นนี่นี่ใช่ไหม
ใช่ไปเดินซื้อของไปกินข้าวไปช้อปปิ้งถ้าเกิดวันไหนที่จะไปทำกิจธุระอะไรเนี่ยก็คือแบบต้องห้ามออกกำลังกายเลยอะ
อืม อือฮึ อ๋อ
เออก็เลยแบบ
มันดูเป็นเรื่องยากไปเลยใช่ไหม
เออมันก็เลยไปกลายเป็นปัญหาอืม
ใช่ตรงนี้นั้นมีเรื่องยากที่ทำให้เป็นเรื่องง่ายมาฝาก
หืม
ช่วง Beauty Corner นะคะ วันนี้ค่ะ มีการวิธีจัดการผมหลังจากการออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าไม่อยากสระผม
ทำได้ด้วยเหรอแนน
เออทำได้
มันจะดูสกปรกไปไหม
ง่ายๆ ไม่ต้องสระ
<laughs> คือแบบ
<laughs> อยากรู้ยัง
มันมีจริงๆเหรอ
มันมีจริงๆ
เออ
ทำได้ไม่ยากไม่ยากเลย
อ่ะ
ทำได้ด้วยตัวเองเลย
งั้นว่ามาเลยดีกว่า
ค่ะโอเค
มีวิธีอะไรบ้าง
รวบผมค่ะ รวบผมซะ
รวบผมซะ
ใช
ก็คือห่มายถึงว่าออกกำลังกายมาเหงื่อโลกๆๆทั้งหัวเนี่ย
ใช่ ใช่เปียกๆอย่างเงี้ยเออ
ก็จัดการรวบซะเลย
รวบไปเลย
เออมันจะไม่หมักหมมเหรอคะแนทหรือว่าอะไรช่างแม่งมัน
มันหมักหมมค่ะแน่นอน แต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
<laughs> ก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่เหมือนอาจจะอย่างเช่นบ๊วยอาจจะอยากไปงานราตรีสโมสรวันนี้
<laughs> ลาตีสมม
ไปทานอาหารใช่ไปทานอาหารกลางคืนแต่ว่าอุ๊ยทำไงดีผมฉันเปียกปอนไปหมดแล้ว
เอ อ เออจะไปร้านก็ไม่ทัน
เออออกกำลังกายมาใช่ก็ใช้วิธีการนี้ดีกว่ารวบผมนะคะแล้วก็ม้วนแบบเหมือนเรารวบเสร็จใช่ไหมเคยเห็นไหมแล้วเราก็แหวกผมมาตรงกลางแล้วเราก็เอาผมสอดเข้าไป
อือฮะ อืมแบบม้วนเก็บให้มันเป็นแบบเป็นมวยปลายๆเบ่าๆ
เออเหมือน ใช่เก็บผมได้ ใช รวบๆไปเออแก้ปัญหาได้ดีเหมือนกัน
อืม อื
ค่ะ
ม
ข้อต่อไปนะคะก็คือหวีให้หายยุ่ง
หวีให้หายยุ่ง
ใช่
คือหลังจากออกกำลังกายเสร็จกลายเป็นผีบ้าออกมาแล้วเนี่ย
กระเซาะกระเซิงมาแล้ว
เออ
แก้ยังไงล่ะเออก็หวีสิคะ
ก็หวีสิคะ
เออ
เออ
หวีค่ะหวีให้แบบว่าถึงแบบบางคนนะที่แบบไม่อยากจะรวบ
ใช้หวี
เออคิดว่าฉันรวบไปแล้วหน้าฉันกลมอ่ะ
เออ แล้วหน้าฉันไม่รอดใช่ไหมอย่างหน้าเจ้ใช่ไหมรวบแล้วหน้าไม่รอด
เออใช่ ใช่หน้าไม่รอดค่ะ
เออ เออเจ้เป็นคนดีว่ะเจ้ยอมรับความจริงว่ะ
จริงๆค่ะช่วงนี้
<laughs>
บวมยาด้วยนะคะ
อ่ะ
<laughs> รู้อ้วนขึ้นใช่แล้ว
ก็คือแบบใช้วิธีการสางผมเลยอืม
สางผมสางผม สางไปก่อนนะคะแก้ปัญหาไป
อืมอ่ะต่อไปละเจ้
ค่ะส่วนข้อต่อไปนะคะก็คือฉีดด้วย moisturizer hair gel
อืมก็คือแบบบำรุงไปหลังจากออกกำลังกายเลย
ใช่บางคน ออกกำลังกายปุ๊บคืออาจจะแบบไม่มีเหงื่อหรือแต่ผมแห้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ใช้มอยเจอไรเซอร์บำรุงไป
อืม
ฉีดฉีดตรงนั้นตรงนี้แล้วหวีๆเอา
อืม หวีหว
อ่าลูบๆก็เข้าทรงได้แล้ว
ี เออผมจะได้ไม่เสียด้วย
อ่าใช่ไม่ต้องแบบว่าไปซีเรียสอะไรมาก
อืม
อืมก็ดีนะแต่นั้นก็เคยเป็นแบบเหมือนเวลาอยากไปงานอะเออวันนั้นไปออกกำลังกายมาไปตีแบดกับเพื่อน
ไปตีแบดกับเพื่อน
ที่ ใช่
ตีแบดหรือทำอะไรคะ
ตีแบดค่ะ
อ่าตีแบดอ่า
อย่ากาดสิคะ
<laughs>
ชาตีแบดกลับมาแล้วเสร็จปุ๊บประมาณว่าผมก็แบบว่าแห้งฟูไปหมด
อ๋ อเวลาเจ๊ออกกำลังกายคือผมแห้งใช่ไหม
อืม ใช่ใช่แล้วก็คือจะไปงานวันเกิดเพื่อนต่อ
อืม
อื ก็แบบเหมือนในกระเป๋าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแอบเห็น
เจอ คือแอบเจอของในกระเป๋าเพื่อนด้วยนะไม่ใช่ของตัวเองด้วยนะ
<laughs> ใช่ของดีเป็นมอยเจอไรเซอร์อ่าก็แบบว่าเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงดีมันแห้งแล้วแบบแต่ก็อยากจะแบบม้วนๆผมปล่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเก็บข้างๆแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบไปเอามอยเจอไรเซอร์มาบำรุงผม
เอ อ เบาๆอืม
เออปรากฏว่ามันใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ
เออใช่ของฟรีค่ะคุณผู้ชมของฟรีอะไรก็ใช้ดีหมดแหละ
มันทำให้หอม มันทำให้หอมด้วยนะ
เออ <laughs> ผมหอม
แล้วก็ลื่นแล้วก็นุ่มแบบว่าเหมือนเราแบบทำที่ร้านเลยอะ
เออ work ว่ะต้องไปหาซื้อมาติดไว้สักขวดนะคุณผู้ชมช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลย
ใช่ใช่ใช่ลอง ได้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 
อืม
ค่ะเรามาดูข้อต่อไปมีนะคะข้อนี้นะคะก็คือการเป่าผมพร้อมหวีด้วยแปรงกลม
มีต่ออีกไหม อ่ะ แปรงกลม
ก็เหมือนก็เหมือนเราไดผมอะเคยเห็นใช่ไหม
อ๋อแปรงกลมๆเออนึกออก
ใช่ใช่เหมือนที่เราไดผมก็คือแต่แบบอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ได้ไปที่ร้านก็คือเหมือนเราอาจจะไปออกกำลังกายนะคะตามแบบสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส
อ๋อ ฟิตนงฟิตเนส
หรืออะไรประมาณนี้เขาจะมีห้องให้ใช่ไหมเคยเห็นไหมเป็นห้องซาวน่าหรือว่า
ห้องอาบน้ำสระผ่มนะ
ใช ใช่อะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็จะแบบว่ามีไดร์มีอะไรให้เราอ่ะแล้วก็แบบว่าผมบางคนไงเอาแบบออกกำลังกายมาแล้วแบบเปียกโชกอะไรอย่างนี้ก็ใช้การไดร์เอาก็ได้
อื
ไดร์เอาหวีแปรงกลมแบบทำให้มันแบบดูมี
ม
volume มีสวอนะคะ
อืมคือถ้าจะไปออกกำลังกายนี้ต้องพกไดไปด้วยแล้วกลับมาไดที่บ้านได้ไหม
อย่างไงก็ช่วยได้เหมือนกัน ไม่จำเป็น ก็ที่
มันมีให้โอ้
ใช่ใช่ใช่ที่นั่นเขาจะมีไดร์ให้เลยมีไดร์มีหวีเคยไปที่หนึ่งมีซาวน่าด้วย
work โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย อือหือเลิศ
เออไฮโซ
สุดๆไฮโซสุดๆอื่
ครบเลยทีเดียว ใช
ม
ต่อไปนะคะ
อ่ะต่อไป
ข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้ายว่ายังไง
ข้อนี้นะคะก็คือเพิ่มความเด้งด้วยการไดร์เป่าปลายผม
คือเป่าเฉพาะปลายผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือบางคนแบบว่าโคนผมหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่เปียกมากหรือว่าแบบว่าบางคนเหงื่ออาจจะไม่ออกเท่าไหร่แต่แบบจะออกตามตัวอะไรอย่างงี้อาจจะแบบทำให้ปลายผมแบบว่าเปียกชุ่มเหงื่ออะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ก็คือแบบว่าจะทำให้แบบปลายผมเราดูแบบว่าเด้งดึงมี
อื ม อื ม
volume ได้
เด้งดึงปลายผมหรืออะไรคะเด้งดึงเนี่ย
<laughs> ปลายผมนะคะเด้งดึงนะคะปลายผมนะคะเน้นนะคะใช่ก็คือแบบว่าแบบเหมาะมากนะคะเฉพาะคนที่มีผมยาว
เออ อืม
นึกออกปะบางคนแบบผมยาวไปจะแบบว่ายุ่งเหยิงกระเซอะกระเซิงอ่ะ
คนที่มีผมยาว
เออเราก็ต้องแบบว่าไดเป่าปลายผมนะคะให้แบบผมเด้งดึงเด้งดึงอะไรอย่างนี้น่ารักอ่ะ
เออ อืม ใช่ จริงๆมันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะสำห่รับคุณผู้ชมหรือคุณสาวๆท่านไหนที่แบบว่ามีกิจธุระเร่งด่วนหรือจำเป็น
<laughs> ใช ใช่ จำอืม จำเป็นจริงๆนะคะที่ไม่อยากจะสระผม
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลานะ
ใช่
กลับมาบ้านแล้ว
ใช
ขอ่ร้องเถอะค่ะว่า
ควรค่ะ
สระผมนะคะ
ควรเถอะค่ะ
เออไม่งั้นชนะตรงชนะตุนี่อาจจะถามหาได้
เนาะ กลิ่นเกลินอะไรหลายๆอย่างมันแบบอาจจะสู้ทนคนรอบข้างไม่ไหว
ใช
เอ่อเราก็ต้องแบบว่าเป็น
อืม ใช่สระผมซะ
ใช่วิธีที่เราแบบว่าแนะนำกันมาเล็กๆน้อยๆนะคะ
เล็กๆน้อยๆอย่าบอกนะเจ๊ทำทุกวันเลยไปออกกำลังกายปุ๊บฉันไม่สระผมเลยฉันฉีดฉีดฉีดอย่างเดียว
ใช่ ไม่ค่ะคือฉันไม่ออกกำลังกายเลยค่ะ
ฉันไม่ออกกำลังกายเลย
<laughs> ก็เลยอ้วนตบตบตบอย่างนี้
ก็ว่าอยู่นะเจ๊นะ เออนั่นนะคะก็เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ ใช
ที่เอามาฝากสาวๆกันกับช่วงนี้นะคะ
่ ค่ะ
Beauty Corner สำหรับช่วงหน้าค่ะบ๊วยก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากสาวๆอีกแล้ว
ค่ะ อะไรคะบวย
เป็น10นิสัยของผู้หญิงนิสัยอะไรบ้างที่ทำให้คุณผู้ชายนั้นหลงรักถ้าอยากทราบนั้นต้องติดตามชมช่วงหน้าให้ดีค่ะ
อืม โอ้โห ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะอย่างที่เกริ่นไว้แล้วในช่วงแรกว่ามี10นิสัยแบบไหนของผู้หญิงบ้างที่ทำให้ผู้ชายหลงรัก
ค่ะ อ่า อ่า
แนทลองเดาดูได้เล่นสิว่าผู้ชายนั้นชอบผู้หญิงที่มีนิสัยแบบไหน
ผู้หญิงเหรอ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยที่ผู้ชายจะชอบได้เนี่ยก็ต้องอันดับแรกนะคะก็ต้องหน้าตาก่อนแหละ
หน้าตาใช่ไหมดูจากหน้าตา
อ่า ก็ต้องสวยน่ารัก
ต้องสวย
แล้วแต่แบบว่าสไตล์แต่ละคน
สไตล์ของแต่ละคนสวยเปรี้ยวเซ็กเอ็กเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
ชอบแบบไหน อ่ะ อันดับต่อมาก็คือต้องเป็นนิสัย
นิสัย
ก็ต้องอาจจะเป็นแบบว่า
นิสัยอะไรมั่ง
ยอมเขาได้อะ
ยอมเขาได้ยอมอะไรคะ
เออ ยอมในเรื่องที่แบบว่าเออฉันอยากจะกินอันนั้น
อ๋อ ก็เลยบอกว่ายอมกินด้วยอะไรอย่างงี้
เออใช่เธอมาทำให้ฉันพูดแบบยอมอะไร
ยอมอะไรก็สงสัยไงเจ๊ยอมอะไรอะบอกยอมเขาได้บอกว่าเขาสั่งให้ทำอะไรเจ๊ยอมหมด
อ๋อ ใช่ไม่ก็คือต้องแบบว่าเออยินเออเขาเรียกว่าอะไรยินยอมกันทั้งสองฝ่ายในการที่จะแบบว่ากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ฮะ ยินยอมกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ยินยอมในเรื่องที่ว่าเออ
เอออะไรเจ๊อะหืม
การใช้ชีวิตประจำวันอ่า
อ๋อ เออ
แบบว่าฉันอาจจะแบบว่าผิดตรงนี้เธอยอมได้ไหม
อ๋อก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกั่น
เออ ใช ใช่ประมาณนั้น
อืมประมาณนั้น
ต้องไม่เอาแต่ใจแบบไม่เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะห้ามวีนห้ามเหวี่ยงอะไรอย่างนี้โอ้ผู้ชายชอบมาก
แล้วเจ๊เป็นไหมแล้วเจ๊เป็นไหม จริงเหรอเออเป็นไงก็ทำไม่ได้
เป็น <laughs> ใช่
อ่ะไม่เป็นไรงั้นมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มี10นิสัยอะไรบ้างเผื่อคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ทำได้ไม่หมดทุกข้อไม่เป็นไรก็เลือกไปบางข้อที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับชีวิตตัวเองได้แค่นั้นก็พออ่ะมาดูกันดีกว่าว่า10นิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายจะหลงรักนั้นมีนิสัยอะไรบ้างเขาบอกว่าข้อหนึ่ง
อืม ได้ ค่ะ
เอาใจเก่ง แน่นอน
เอาใจเก่ง
เอาใจเก่งด้วยนะเออเขาบอกว่าเสน่ห์ของผู้หญิงข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะแนท
<laughs> อะฮะ ใช
มีผู้ชายคนไหนใน่โลกนี้มั่งที่ไม่ชอบผู้หญิงที่ชอบแบบเอาอกเอาใจเก่ง เออคือแบบ
ทุกคนเนาะ
ทุกคนน่ะยิ่งผู้หญิงเอาใจเก่งๆนี่แบบว่า
อ่า
ป๋ามีเท่าไหร่ป๋าใส่ให้หมดเลย
เธอหนาวไหม
ใช
วัน่นี้แบบว่าทานอะไรดีเหนื่อยหรือเปล่า
อืม บางคนไงหยิ่งในศักดิ์ศรีหยิ่งบ้างอะไรบ้างวางฟอร์มบ้าง
เออ เออ
ก็แบบว่าไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าโดนไอ้สักพักหนึ่งโดนชะนีตัวอื่นคาบไปแล้วจ้า
อืมอืมอืม ทิ้งค่ะโดนทิ้งไป
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องมีนิดนึงนะคะสาวๆเรื่อง
เออ มีดีแล้วก็ต้องรักษาไว้นะคะ
ใช่
ใช่หมันดูแลเอาใจใส่อ่า
ก็ต้องเอาอกเอาใจ อืมต่อไปเขาบอกว่า
ค่ะ
อ่อนหวานเขาบอกว่าสาวห้าวเนี่ยอย่าเพิ่งแบบว่าตีโพยตีพายไปบอกว่าพี่คะหนูห้าวค่ะหนูไม่ได้หรอกค่ะอ่อนหวานอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อใช่เพราะว่าบางคนเขาแบบว่าเนาะสไตล์บุคลิกไม่เหมือนกัน
เออสไตล์แบบห้าวห้าวเท่ๆอ่ะแต่เธอรักฉันแต่เธอก็ต้องรักที่ฉันเป็นได้สิ
อ่า แต่ว่าอันนี้นะคะน่าจะอยู่ใน ในความคิดที่หมายถึงว่าจิตใจมากกว่าปะ
เออคือแบบว่า
อ่า
อ่อนหวานคือเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนอะณจุดจุดหนึ่งอะมันต้องมีอารมณ์นี้อะแนทเข้าใจปะ
ค่ะ อือฮึอืมอืมอืม
ถึงต่อให้เธอจะห้าวขนาดไหน
อืม
เธอก็ต้องมีอ่อนหวานกันบ้าง
อ่า
เล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องการพูดจา
อ๋อ
อ่อนหวานอ่อนโยนนิดนึง
อ่าต้องมีขาบ้างครับขาบ้างเออ
เออค่ะขาที่รักอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี
อ่าเป็นการแบบว่าเติมความหวานนิดๆหน่อยๆอ่า
้ ใช่ มันจะได้อยู่กันยืดเนาะ
อืม
ต่อไปเขาบอกว่าต้องเป็นสาวๆที่ชอบเปิดเผยนะ
ค่ะ
เอ๊ะบอกพี่บอกว่า
เปิดเผยเปิดอะไรคะ
เปิดเผยเปิดอะไรเปิดยังไงคะ
เปิดกระเปิดเปิดโปงเปิดกระโปรง
ไม่ใช่แบบ อันนั้นก็เปิดเกินไปคะ
เอาไม่ใช่ <laughs> เอาแล้วเปิดเผยเกินไป
แนท ทำบ่อยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไม่เคย
เปิดเลยผู้ชายติดเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
อ๋ อ
คือสาวๆขี้อายเนี่ยก็ทำได้คือแบบ
อืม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 
แสดงความจริงใจออกมาบ้าง
อืม
คือแบบ ยังไงอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันได้ยืดอะแนทคือต่างฝ่ายต่างก็ต้องรู้แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงของแต่ละคนใช่ไหม
อืมอืมอืมเข้าใจ อ๋อเข้าใจเข้าใจละ
ถึงจะคบกันได้แล้วก็เข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ
สาวๆเนี่ยต้องเปิดเผยบ้างคุณชอบอะไรคุณอยากทำอะไรคุณ
อืมอืมอืม ก็คือเหมือนประมาณว่าหันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูด
อยากไปไหน คุยกันอะ
กันเลยตรงๆเออ
เออเปิดอกอะอะไรประมาณนั้น
ใช่ ค่ะ อ่า
อ่ะต่อไปเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่